สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ ช่องโชคดีดอน ยูทูป นำสาระดีๆสู่ท่านผู้ชมครับแปดกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้า สามทุ่มครับคลิปนี้ มาบอกพรุ่งนี้ครับมีข่าวดีครับเก้ากันยายนนี่สามกลุ่มรับเงินตั้งแต่หกร้อยถึง หนึ่งพัน บาทใครบ้างได้รับชมครับ เงินอุดหนุนเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดครับออกครับโอนเข้าบัญชีคุณแม่ที่ลงทะเบียนรับสิทธิ์เอาไว้นะครับคุณแม่รายใดที่ลงทะเบียนรับสิทธิ์เงินประเภทนี้เอาไว้ก็จะได้รับเดือนละหกร้อยทุกเดือนไปจนกว่าลูกจะอายุครบหกปีบริบูรณ์นะครับพรุ่งนี้รับครับเก้ากันยายนโอนเข้าบัญชีนะครับกลุ่มแรกกลุ่มสองผู้พิการครับเรียกรับเบี้ยความพิการครับผู้อายุ เกินสิบแปดนะครับรับแปดร้อยนะครับเบี้ยความพิการส่วนผู้อายุไม่ถึงสิบแปด ต่ำกว่าสิบแปดรับ หนึ่งพัน ครับ ก็ใครรับเงินสดก็รับที่หน่วยงานเดิมที่เคยรับทุกเดือนใครรับ เข้าบัญชีธนาคารพรุ่งนี้ก็เข้าบัญชีถอนเงินมาใช้ได้นะครับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุก็เช่นเดียวกันครับรับอัตราเดิม หกร้อย เจ็ดร้อย แปดร้อย พันตามขั้นบันไดของกลุ่มอายุครับ ใครรับเป็นเงินสดก็รับหน่วยงานเดิมใครรับ เข้าบัญชีธนาคารก็พรุ่งนี้ก็เข้า ถอนมาใช้จ่ายได้นะครับเก้ากันยายนผู้ยังผู้สูงอายุได้รับเบี้ยยังชีพไปก่อนหกร้อย เจ็ดร้อย แปดร้อย พันนะครับส่วนวันที่สิบเก้าจะรับเงินพิเศษอีกเป็นครั้งสุดท้ายเงินพิเศษนี่เป็นของเดือนกันยายนนะครับร้อย ร้อยห้าสิบ สองร้อย สองร้อยห้าสิบตามขั้นบันไดของกลุ่มอายุ รับเหมือนกันกับเบี้ยยังชีพนี่แหละครับใครรับเป็นเงินสดก็รับที่หน่วยงานเดิมตามที่เคยรับสิบเก้ากันยายนนะครับ ใครรับ ทางบัญชีธนาคาร ใครรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุวันที่เก้ากันยายนนี่หกร้อย เจ็ดร้อย แปดร้อย พันทางบัญชีธนาคารเงินพิเศษสิบเก้ากันยายนร้อย ร้อยห้าสิบ สองร้อย สองร้อยห้าสิบตามขั้นบันไดก็จะโอนเข้าบัญชีธนาคารเช่นเดียวกันแจ้งให้ทราบครับพรุ่งนี้เก้ากันยายนสามกลุ่มรับเงินครับ สวัสดีครับ
หากต้องเบิดค่าเพียงเพราะว่า อ้ายจนดำคักแท้ ใจหน้ามน น้องทนรวมทางบ่ไหว คืนวันเก่าก่อนน้องยังป้อนคำหวานช่ำใจ บอกรักกัน ตลอดไป จะอยู่ในทุกๆเหตุการณ์